นะครับมาอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้นะช่วงเช้านะครับ isuzu นะครับ กันไฟท้ายหายนะครับ มาถึงที่นะครับ สวัสดีครับพี่เอาตูดเข้าครับ มาแล้วครับ อันนี้ก็ป้ายแดงนะครับคันนี้นะยังไม่ได้ป้ายนะครับน่าจะยังไม่ได้ป้ายนะ ช่วงทุกวันนี้isuzuครับขายดีนะป้ายแดงหมดนะครับ เห็นหลายคันแล้วครับไม่มีป้ายนะ
ไอ เวลาต่อสายไฟเอาบัตรดีจี้
อ๋อ ครับผม
กับเวลาเจาะเอานำศูนย์เจาะ
อ๋อ
ช่างคนอื่นก็ใส่เลย
ดูดฝุ่นด้วยนะ
นี่อยู่อ่ะ
ดูดฝุ่นด้วย
ดูฝุ่นด้วยนั่นแหละมันสะดุดตรงนั้นอ่ะ
ใช่ครับผมละเอียดอะค่อนข้างละเอียดช้าแต่ชัวร์
ผมไม่รีบผมเอาคือมันเป็นรถเราอะเนาะ
ใช่ครับ
เราก็จะเอาให้มันแบบดูที่ดีที่สุด
ใช่ผมทำรถผมก็ทำดีนะรถลูกค้าก็ต้องทำดีอยู่แล้ว งั้นรถ
ไปทำบุญเพื่อเละหมดเลย
นะครับ ผมรู้ว่าพี่ว่างผมก็เลยโทรหาพี่ก่อน
ก็ลุยแล้วครับเปิดท้ายนะครับช่างคิวก็สอดสายนะครับช่างอีกคนเนาะ ก็ทำงานกันสองคนก็จะเร็วหน่อยนะครับ มีลูกค้าตามมาจากน่าจะ TikTok นะครับผม ก็ขอบคุณครับผม
นี่ครับแล้วก็ตัดตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ครับเฉียงมาหน่อยก็ได้นะ ดูฝั่งนี้แล้วก็ดึงมานี่นะครับ นี่ครับใช่ไหม ก่อนนะครับก่อนที่ให้ไปนะครับเราตัดแล้วตะไบเก็บนะครับ ให้มันเรียบๆนะครับเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นกรนะครับกรสปริงนะครับที่เราให้ไปนะ นะครับแกะออกนะครับ ก็เป็นน็อตนี่เป็นสแตนเลสนะครับสแตนเลสอย่างดีนะครับมีแหวนกันคายน็อตเมียคู่นะครับแหวนอีแปะครบเลยนะครับ นี่ครับ ก็ mark จุดใส่ก้อนนะครับ ต้องนำศูนย์ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงกลางพอดีเลยนะ ครับตรงกลางสไลด์เปิดปิดได้ครับก็เจาะรูเลยนะครับ เป็นดอก RMC นะครับ นะครับตะไบให้เรียบนะครับเก็บละเอียด เจาะใส่สปริงนะครับ นี่ครับก็แบบประมาณนี้นะครับใส่สปริงนะ รัดเก็บไว้นะครับกันหลุดกันกระชาก แล้วก็มาใส่กรต่อนะ อันนี้นะครับเสร็จแล้วนะผู้เมียนะครับผู้เมียแหวนกันคายครับเรา แบบนี้ให้ทุกคันนะครับ สปริง รัดให้นะครับ กันร่วงกันกระชากนะครับเสร็จแล้วนะครับแค่นี้นะครับติดก่อนนะ สั่งไปติดเองได้นะครับ ให้ครบชุดเลยใส่นะครับ ครับเป็นระบบสายไฟใต้ท้องนะครับเห็นไหม เรียบไหมครับ เสร็จแล้วผมก็จะตรวจสอบอีกทีนะครับทุกคันนะครับตรวจสอบก่อนส่งนะครับ นี่ครับเห็นไหมระบบกระดูกงูนะครับ สอดทุกจุดนะครับเก็บตามสายเดิมของรถนะครับ มีตรวจสอบก่อนส่งทุกคันนะครับ ขึ้นหลังคัสซีนะครับเห็นไหม ใส่ท่อกระดูกงูนะครับทุกจุดนะครับ รัด cable tie นะครับ ด้านหน้านะครับเห็นไหมอันนี้จุ๊บเดี๋ยวผมจะสอดจุ๊บอีกทีนะครับ เห็นไหมครับลงข้างครับ อันนี้ครับเป็นภายในนะ เป็นฟิวแท็บนะครับเห็นไหมใส่ฟิวแท็บ2ตัวนะครับกล่องกันไฟย้อนนะครับจุ๊บนะครับเห็นไหม ท่อกระดูกงูนะครับข้อจุ๊บนะครับ แล้วก็ ดึงปิดนะครับดึงปิดด้วยนะครับเห็นไหมกล่องกันไฟย้อนนะ เนียนๆนะครับน้ำไม่เข้านะครับดึงปิดจุ๊บให้ด้วยนะครับ ปิดไว้ ข้างหน้าเขาก็ใส่แล้วนะเห็นไหมครับจุ๊บนะครับน้ำไม่เข้านะครับจุ๊บกันน้ำไม่ได้ตัดยางไม่ได้อะไรนะครับเห็นไหม จะจุ๊บแล้วก็เดินสายไฟลงมานี่นะครับ ใส่ท่อกระดูกงูทุกจุดนะครับเป็นการทำงานของระบบกรนะครับ เรากด ล็อกรถนะครับกรสไลด์เข้านะครับเห็นไหมเปิดไม่ได้ครับตัวสีเหลืองไม่ทำงานครับกดปลดล็อกนะครับ กรสไลด์ออกมานะครับตัวนี้จะทำงานได้นะครับ บังคับเป็นตัวบังคับกรนะครับ มานี่ครับตัวนี้นะ นี่ก็เป็นรูเหล็กรูอย่างหนานะครับ
ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับนี้ทีนี้เราก็มาติดยางกันขอบบับเป็นรอยนะครับ ให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับนี่ ก็ประกอบแผ่นฝาท้ายก่อนนะครับแผ่นปิดท้ายนะ
แล้วคันนี้ก็ติด กันขอบกระบะเป็นรอยด้วยนะครับนะครับ1ม้วนนะครับ5 เมตรนะ4ประตูนี่เหลือๆเลยนะครับ
ตัวนี้ผมใช้มาก็ตั้งแต่ซื้อรถมานะครับก็2 ปีจะเข้า3 ปีแล้วเนาะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับตัวนี้ ก็กันได้เลยนะ แค่เรายัดเข้านะครับมันจะเป็น คล้ายๆกิ๊บหนีบๆนะครับ ในยางนะ อันนี้ไม่กัดสีรถนะครับตัวนี้ เพราะมันเป็นยางกันกระแทกเฉยๆนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับป้ายแดงรถใหม่ๆนะครับ ไม่อยากให้สีรถโดนแม็กไลเนอร์กัดนี่รีบติดเลยนะครับออกรถใหม่ๆรีบทำเลยนะ ไม่งั้นเรียบร้อยนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นล็อคฝาท้ายติดประดับยนต์ต่างๆนะครับ ไฟเฟยนะ กล้องนะครับ จอ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ นัดคิวล่วงหน้าเลย
นี่ครับแล้วก็เป็นยางกันรอยนะ เอาหนีบเข้าไปเลยนะครับ ยัดเข้าไปเลยนะ ครับ นะครับ กันรอยนะครับกันรอยขอบกระบะนะครับ นะครับกดล็อกนะครับ เปิดฟรีนะครับ มีกล่องกันย้อนมีอะไรครบนะครับ เป็นแบบกลอนสไลด์นะกดล็อกนะครับ นี่ครับ รับประกัน5 ปีนะครับตัวนี้ นี่ครับล็อคฝาท้ายนะครับกันไฟได้หายนะครับ isuzu นะครับใหม่ๆครับป้ายแดงเลยนะครับ
สนใจอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อตามนามบัตรได้เลย ล็อกฝาท้าย กล่องกันไฟย้อนกล้องบันทึกหน้าหลังเซ็นเซอร์กะระยะอะไหล่ประดับยนต์ ไฟ LED หรี่เลี้ยว-เบรคถอยป้ายไฟป้ายเชียร์ GPS ติดตามรถสตาร์ทรีโมทพุชสตาร์ทโซลาร์เซลล์นะครับ ก็สอบถามได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ